ไม่มีอะไรดดนบันดาลได้น้ำศักดิ์สิทธิ์ดวงจันทร์ดวงอาทิตศักดิ์สิทธิ์ภูเขาศักดิ์สิทธิ์รุกขเจดีศักดิ์สิทธิ์กองไฟศักดิ์สิทธิ์ไม่มีนะสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมถ้ามีจริงผู้เจ้าพูดผิดและผู้เจ้าพูดผิดไม่ได้นะผู้เจ้าเราจะพูดผิดเลยลืมไว้เลยว่าโอ้สัตว์โลกยังเป็นไปตามพระภูมิพระพงมนะงนั้นสิ่งเหล่านี้ส่งไม่ส่งผลอะไรกับพวกเรา นะพวกเราต้องยืนยันในคำสอนของศาสดาในเมื่อเรามีศาสดาเป็นศารณณโยมต้องมั่นคงต้องเชื่อวัดไปเลยว่าไม่เป็นอะไรใช่ไหมแต่ยมดูว่าส่วนใหญ่ทั่วประเทศเลยหลายวัดมากในวัดของเรามีเทพนะสารพัดเทพเลยนะแล้วก็กลัวด้วยนะไม่ว่ายแล้วกลัวเดี๋ยวมันจะมาหักคอเดี๋ยวมันจะส่งผลให้เราเป็นโน่นเป็นนี่